มีเข้ามาแล้วไม่มีเลย
นะโม
ผมก็ว่า
นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่คือองค์รูปขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ที่มันอาทิตย์แล้ว
เป็นปางทรงศิลป์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือตั่งที่พระองค์ทรงใช้นอนสมัย ผนวดนะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่วัดเชิงท่านะครับ ส่วนนี้เป็น พระประจำชนมวารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
องค์ดำๆ
แล้วนี่ก็เป็นนี่คือกุฏิเก่าของสมเด็จพระเจ้าตากสินสมัยเมื่อย้อนไปเมื่อ 2301 นะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ แท่นบุษบกที่ประดิษฐานพระบูชานี่เป็นพระที่ราชวงศ์จักรีมาสร้างถวายนะครับ
แล้ว
นี่ก็เป็นวัดเก่า
นี่ก็มีรูปออก มีทรงศิลป์ออกมีศิลป์ออกแล้วก็มีตัวอย่างรูป มีพระชัยมงคลทรงเครื่องน้อย
นี่ก็คือพระภิกษุพระเจ้าตากสินนะครับ และนั่นก็คือสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายอรัญญวาสีสมัย กรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชองค์นี้นะครับ ทรงเชี่ยวชาญ ด้าน
นี้
โหราศาสตร์และการคำนวณนะครับ และทรงได้พยากรณ์ไว้ว่าอยุธยาจะแตกปี 2310 นะครับ
เสีย
ท่าน
เพราะว่าส่วนมากก็ ผมให้หลวงปู่
แมน
อยากดูรูปจริงๆไหม ไม่ต้องมาอยากได้แล้วมีตัวอย่างให้ ของวัดเสื้อผ้าโดยตรง อยากเห็นไหมใบหน้าของผู้ตากเป็นยังไง สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ภาพจริงเป็น รูป